ครับผมสวัสดีครับ ขอครับมอสหนุ่มลำปาวครับ วันนี้เพื่อนรุดครับ ชวนลงมาเด่นน้ำครับ ไปเด่นแพร่บ่ว่าซั่นแพร่กับสร้างปลาเนี่ยครับผม สร้างปลา เลยพากันลงมาครับลงมานั่งเด่นชิวๆครับมีแพร่นอน ย่างดีครับพี่น้อง ที่สรุปเลยว่า ลองสิดเบ็ดบางก่อนบ่สิดเบ็ดอยู่ข้างร่องเลยนะครับผมมันจะได้ปลา ได้ปลาหลายๆพันธุ์ครับหลายๆชนิด เลยว่าสิลองพากันลองสิดเบิ่งครับผมมันจะมีปลาอย่างแน่รุ่นน้องกันครับพี่น้อง ไปครับ เอาละครับพี่น้อง เพื่อนรุด มาจัดการลองสิดเบิ่งนะครับ รุ่นน้องกันครับสิมีปลายังกินบ่ เดี๋ยวคิดได้ลองได้ยังครับเอ้าแม่นแล้วครับแม่นแล้ว เอ้ย ได้ได้ได้เพื่อน นี่ได้แล้วครับแต้มแรกครับ อันนี้เขาเป็นปลายังนี่
ปลาตะเพียนครับบ้านเฮาเป็นปลาขาวงาม
โอ้นี่นะครับย้อนเมื่อกี้นี่ครับผม โอ้อุปกรณ์การใส่มาซื้อซอย นะครับ ย้อนน้ำมันนั่นนะครับ เออได้อีกแล้วครับพี่น้อง ได้อีกแล้วครับโอ้
ใสสวยใสสวย
ใส่สวยงามครับผ่านรุดครับผม ปลาเขาปลาเขางามบ่ โอ้ใส่สวยๆครับมันสด
คนไทยเอิ้นตะเพียน
โอ้คนไทยเอ็นตะเพียนครับ
มีหลายชื่อ ปลา
โอ้
เออเกี่ยวก่อนหน่อย
ยปลากับห้องพี่น้อง บรรยากาศเขื่อนลำปาวห้อง เอา ได้อีกแล้วครับผม สุดยอดครับ โอ้งามๆเลย นี่ครับการทำมาหากินเฮาวิธีการวิธีทำมาหากิน เฮ็ดแต่ว่าหมองไส้บ่เป็นใจปานใด ใส่ถุงเอาครับใส่ถุงยางเอ้า
ครับปล่อยก่อนเออ
โดดออกเลย เอา แป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาสามตัวแล้วครับผมพี่น้อง ย้อนทางยางกับมีครับมีช่องน้อยๆย้อนมดครับเพิ่นรุดว่า ย้อนลงคูหม่อง มีปลามดว่าซั่นเพิ่นว่า คุณครับ เฮาก็ย่างตามก้นครับเพราะว่าอาจสิบ่เห็นหน้ากันชัดๆเพราะว่า มันสิตื่นครับปลา เห็นหน่อยๆซั่นเด้พี่น้องตื่น นี่ครับบรรยากาศ เขื่อนลำปาวตอนแลงๆครับฟ้าครึมๆห้องแล้วครับทางพุ่น แดดมาแล้ว
ปลาหอมแล้ว
อ้าวได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยดีครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เล่นแล้วก็เล่น
โอ
เฉยเฉย้
ย สุดยอดครับสุดยอด อ๋อตัวใหญ่ครับดีครับ ใส่เตะเครื่องถุงแล้วครับพี่น้อง
อ่าเอาละเอาละ โอ้ มากเร็วโพด เออ
เอาเอา แม่นแล้วครับพี่น้องแม่นแล้วครับแม่นแล้ว โอ้เอาอันนี้บ่คือบ่คือกันครับว่าหัน
หางแดงครับ
โอ้ ได้ได้สุด เอาสุดยอดครับสุดยอดอันนี้เป็นปลาหางแดงเนาะ
แม่น
ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาหยังเกาะ
บ่แน่ใจแต่
ตะเพียน
แต่เพี้ยนหางแดงมั้ง
อืมตะเพียนหางแดงเนาะ
คิดว่าเด้
ได้ได้คู่ปลาดีครับโมก็บ่รู้ว่ามีปลาหยังแน่เนาะ แต่ก็ถือว่าทำเวลาได้คักอยู่ครับ บ่โดนครับพี่น้อง
คนสิมาก่อนต้อง
ผลสิมาก่อนทางผุนแหลมาแล้วครับ อู้ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
ของของ
รู้สึกว่าปลาเนี่ยมันสิหลายเนาะ
แม่น หลายอยู่ปลาในปีนี้
อืม ปลาพอดีไงครับเอ้าหมองไส้คือเก่าแล้วครับ ใส่ถุงคือเก่า สุดยอดครับสุดยอด เอาครับ ย้อนส่องต่อไปครับ อันนี้เกียร์ปลานิ่นไทยแล้วนะครับผม เดี๋ยวว่ามันย้อนลองเบิ่งก่อน ครับมันสิมีปลาเขาบ่ครับผม เอาได้อีกแล้วครับแม่ง
หางแดงหางแดง
โอ้ นี่ทางไหนเดี๋ยวขอรูปหน่อยเด้อ เอาหนึ่งสองสาม ยอดครับสุดยอด เอ้ยปลาหางแดง ตัวใหญ่อยู่เด้อครับ ลงหมองไฟคือเก่าแล้วครับ
ใส่สวยอยู่
ใส่สวยครับใส่สวย แป๊บเดียวครับพี่น้อง
ต่อต่อ
ต่อครับต่อ
อืมก็ตอบแบบนี้แหละกินดีๆนะ
อ้าวโอ้
เอ้า
หลุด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  เอาไหมครับเอาไหม
ครับใกล้ๆ
ใส่เลยครับผม
แต่ว่ามันเห็นคน กินอยู่ เขาถ่าย ถ่ายใกล้ๆเลยตัวนี้โอ้ใส่ใส่บ่ใหญ่ครับ
โอ้ ยแม่นแล้วพี่น้องเห็นช็อตเด็ดเลยนี่ ใกล้ๆเลยครับ
ใส่หนารักหนารุ่น
เสียดายรุ่น ถึงหากินเท่ากันแล้วครับ
ถุงประจำตัว
ประจำตัว
บ่มีขายตามเซเว่นเนี่ย
โอ้มีครับโอ้มี ครับรุ่นดีครับผม วิธีการย้อนกับย้อนนั่นสิครับ ย้อนลงบ่อนั่นสิ เอา
เดียวครับ
มีหางแดงครับพี่น้อง ใส่งามใส่งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันก่อนก็ได้ ขาดไปขาด
ไอ้อู้ สุดยอดครับสุดยอด ปลาหางแดง ภาษาบ้านเนาะ เป็นปลาหางแดงละถือแล้ว <laughs> อ่านผมเอื้อนปลาหางแดงนะพี่น้อง
ไปไปเป็นไปแล้ว
ตอนพี่น้องเอื้อนปลายังครับ โอ้ อีกแล้วครับอีกแล้ว
อย่าหลุดอย่าหลุด
อย่าหลุดเด้อครับอย่าหลุดอย่าหลุด
เกาะมิน
ผู้หลุดนี่ตกไปกระซังปลานี่สุดจะออกปลาบัก โลกวนเลยเนาะ สุดยอดผ่านหลุด ฝากของบ่ฝากพี่น้องเลย
เอาอยู่ยักตัวเอาปากห้อง
ฝากของทั้งถือโทรศัพท์ครับผม
มามา
อ๋อโอ้โห
โอ้ไปครับไปไป
นี่ปล่อยนะครับบ่เอานะครับผมตัวน้อยครับ
เอาไปเด้อ เอากันไปครับ
หาปลาเชื่ออนุรักษ์ครับผม โอ้ปลาบ่อนหลายครับ
ได้เบ็ดหรือเปล่า อ๋อลวงเบ็ดตัวนี้ด้วย นั่น
รู้จักเบ็ดเหรอติ
นั่น นั่นเอา
เอาเมียนแล้วครับ
เอาอยู่
เอาเอาเอาไม่ว่าใส่นี่
เอาเอา สะสมฝนที่ตกแล้ว
อ่าฝนตกแล้วครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาสรุปให้ฟังครับ พี่น้องในเบื้อง นี่ครับผมมาเฮ็ดได้ครับผม มีทั้ง ปลาปลาแดง ปลา
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
เอามาเข้าไปปลาเข้า
ประมาณ หลายวันนี้ครับ
มาเกือบสองโลครับ
ใช้เวลาบ่โดนเนาะใช้เวลาแป๊บเดียว
ฝนสิมาก่อนครับฝนตกอ่ะ
ฝนตกแล้วครับผมจะเฝ้าขึ้นฟังนะครับ จะได้กับฝากที่ตามครับ พี่น้องมอดลำปาวครับผม <laughs> ช็อตเด็ด
ตอนเจ็ดครับ
ครับ ได้กับไลค์แชร์ติดตามมอดลำปาวนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ